ข้างอะ
สองข้างแล้วคุณโมคือหันหลังออกท้าย
หันหน้าหันหลังออกท้ายเรือหันหน้าชนมาทาง
ตอนคุณแซนได้จับคุณโมไว้ไหมคะ
มันนอนเล่นมือถืออยู่
ยังไงนะคะอะไรนะคะ
มันนอนมันนอนเล่นมือถืออยู่
ตอนนั้นเมาไหมคะ มีการดื่มก่อนหน้านี้ไหมคะข้างไหนของคุณแซนไว้
สองข้างอะ
สองข้างแล้วคุณโมคือหันหลังออกท้าย
หันหน้าหันหลังออกท้ายเรือหันหน้าชนมาทาง
ตอนคุณแซนได้จับคุณโมไว้ไหมคะ
มันนอนเล่นมือถืออยู่
ยังไงนะคะอะไรนะคะ
มันนอนมันนอนเล่นมือถืออยู่
ตอนนั้นเมาไหมคะ มีการดื่มก่อนหน้านี้ไหมคะ
ดื่มมาทาง
ตอนคุณแซนได้จับคุณโมไว้ไหมคะ
มันนอนเล่นมือถืออยู่
ยังไงนะคะอะไรนะคะ จับขาข้างไหนของคุณแซนไว้
สองข้างอะ
สองข้างแล้วคุณโมคือหันหลังออกท้าย
หันหน้าหันหลังออกท้ายเรือหันหน้าชนมาทาง
ตอนคุณแซนได้จับคุณโมไว้ไหมคะ
มันนอนเล่นมือถืออยู่
ยังไงนะคะ